ผมชักว่าวทุกวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่ผมว่างเว้นจากการทำไร่ทำสวนแน่นอน ผมก็ต้องฝึกข้อไม้ข้อมือผมอยู่ตลอดเวลาแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลา ของผมเนี่ยออกไปเลือกตั้งซึ่งเป็นเวลาที่ผมรู้สึกถึงความพิเศษแล้วก็ผมเหมือนเป็นคนที่ ได้รับเกียรติมากๆเลยทีเดียวและตอนนี้ผมก็คงเหมือนกับทุกๆคนที่กำลังนั่งรอผลการเลือกตั้งว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ วันนั้นผมกำบัตรแล้วก็เข้าคูหา เข้าไปกาเบอร์ที่ใช่ และผมก็ต้องตกตะลึงอย่างเต็มที่เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นก็คือ หีบที่ผมจะต้องหย่อนบัตรลงไปมันช่างเป็น หีบที่มีความโปร่งใส ให้ตายเถอะผมไม่อยากจะเชื่อเลยสีมัน ขาวขุ่นมันคล้ายกับน้ำที่ผม ชักว่าวออกมาเวลาที่ผมเสร็จกิจ สีมันคือสีเดียวกันขาวขุ่นมันขุ่นคลักเลยทีเดียวแล้วมันก็มีความแข็งแรงที่น้อยมากๆมันแทบไม่มีอะไรรัดไว้ที่ตรงฝาหีบเลยทีเดียวผมแทบที่จะเปิดฝาหีบแล้วก็ หย่อนบัตรผมลงไปได้ตรงที่ปากหีบเลยโดยไม่ต้องเจาะรูให้ตายสิแต่ถ้าลองคิดในแง่ดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาคงอยากจะให้ดูโปร่งใสนะและหลังจากเลือกตั้งเสร็จสิ้นก็รอดูผลการนับคะแนนซึ่งผมเองก็ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวไปหมดแน่นอนว่าความโปร่งใสไม่มีจริงเลยผมคิดอย่างนั้นนะทุกๆคนในประเทศนี้ก็คิดอย่างนั้นความโปร่งใสถ้าจะพอมีอยู่บ้างก็คงเป็นหีบเลือกตั้งนั่นแหละ